ສະບາຍດີເດີທຸກຄົນ ເຂົາເອີ້ນວ່າອີ່ຫຍັງກ່ອນນະ?
ຊຸບຜັກໃສ່ຫອຍ.
ທຸກຄົນ ມາເດີ ມາເດີຈ້າ ມາເດີ ມາເດີ ມາກິນຊຸບຜັກໃສ່ຫອຍນຳກັນເນາະ. ຊ່ວງນີ້ເສດຖະກິດບໍ່ດີທຸກຄົນ ອີ່ຫຍັງກະແພງໄປເບິດ.
กินผัก
ກິນຜັກກິນຫອຍໄປນີ້ແຫຼະຈ້າ. ມາເດີ ມາເດີ ມາເດີ. ນີ້ກໍເລີຍເຮັດແລ້ວເດ້ ນີ້ກຳລັງຊິກິນນີ້ ທຸກຄົນ. หมูไม้ละ 5 บาท
ກິນຈົນຊິເບິດແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ທຸກຄົນ ນີ້ຄືໝູໄມ້ລະ 5 บาท ສາວແພກັດໄປແຄ່ຄຳດຽວນະທຸກຄົນນີ້.
ยุคเศรษฐกิจแบบนี้
ຈັກໜ່ອຍຊິຫາວ່າຂີ້ໂມ້. ໃສ່ແຫຼະເຂົ້າໜຽວ ຍຸກປະຢັດຈ້ະ.
เหนียว 5 บาทมีแต่วิญญาณ
ข้าวเหนียว 5 บาทมีแต่วิญญาณ หมู 5 บาทก็เกือบจะใช้ว่าวิญญาณหมู <laughs> ທຸກຄົນ ສາວແພບໍ່ໄດ້ຂີ້ຕົວະເດ້ທຸກຄົນ. ນີ້ສາວແພກັດໄປແຄ່ຄຳດຽວອີ່ຫຼີ ນີ້ແຄ່ຊີມໄປນິດໜຶ່ງ ເຫັນບໍ່? ປາຍໆມັນນິດໆນະ ເນີ້ຍ. ໂອ້ຍ ມາເດີ ມາກິນເຂົ້ານຳກັນເດີ. ມີແຕ່ຢູທູບເບີທັງນັ້ນເລີຍ ແຕ່ວ່ານັ່ງກິນເຂົ້າກັບຊຸບຜັກ.
ยูทูบเบอร์คนรวย
ຢູທູບເບີລວຍຄັກຫຍັງວະ.
เราใช้มืออย่างนี้เลยนะ
ຢ່າລືມຝາກເບິ່ງໂຄສະນາໃຫ້ນ້ອງແພວານຳເດີຈ້າເດີ ຊິໄດ້ມີເງິນ <laughs> ມາຊື້ໝູປີ້ງວິນຍານໝູ. <laughs> FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີ ມື້ນີ້ເຮົາກໍມາຣີວິວໃນການກິນເຂົ້າທຸກຄົນ. ຂໍຣີວິວແນວໜຶ່ງ ຊຸບຜັກທຸກຄົນໃສ່ຫອຍ. ເນື່ອງຈາກວ່າຊ່ວງນີ້ເສດຖະກິດມັນບໍ່ດີທຸກຄົນ. <laughs> ໝູປີ້ງໄມ້ລະ 5 บาทທຸกคน ມີແຕ່ວິນຍານໝູ. ມາເດີ ມາເດີ ມາກິນນຳກັນ. ເອີຍ ເຂົ້າໜຽວໄມ້ລະ 5 บาท ข้าวเหนียวห่อละ 5 บาท ທຸກຄົນມາເດີ. ແຊບໆເດີຈ້າເດີ ຢ່າລືມເດີ ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມຊ່ອງໝູ່ເຮົາທັງສາມຄົນແດ່ ມີແຕ່ຢູທູບເບີທັງນັ້ນເລີຍ.
ເຄີຍອີກນະ
ເອົາເບິດລະ.
ກິນເຂົ້ານຳກັນເດີຈ້າ.
ແຊບອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ.
ຍຸກນີ້ຍຸກເຂົ້າຍາກໝາກແພງທຸກຄົນ.
ຊິໄດ້ກິນຂີ້ແລ້ວແຫຼະ.
ນ້ອງດາວວ່າຊິໄດ້ກິນຂີ້ແລ້ວ.
ຂາຍຫຍັງແພງ.
ຊົ່ວແຫ້ງກໍກິນຊະຂີ້.
ຂີ້ເປັດຂີ້ໄກ່.
ກິນຂີ້ປາຂົມໆແຊບເດ້ເນາະ.
ດີແລ້ວທີ່ວ່າຢູ່ໄທ ຢູ່ລາວນີ້.
ອັນນີ້ຍັງວ່າຢູ່ປະເທດໄທນະທຸກຄົນ ຖ້າຢູ່ປະເທດລາວນີ້ ໂອ້ຍ ກິນແຕ່ແຈ່ວອີ່ຫຼີທຸກຄົນ ກິນແຕ່ແຈ່ວເກືອບສາມຄາບ ໂດຍສະເພາະເງິນອັນນັ້ນ ກີບອ່ອນໂຕແບບນີ້ແຮງນະ.
ແມ່ນ. ທາງບ້ານນະ
ปัจจุบันนี้ทุกคน 1,000 บาทสิเข้า 500,000 กีบละ สะแพร่ละเมื่อยใจทุกคนเลย
น้ำมันก็ขึ้นราคา
ทุกอย่างขึ้นเบิด
มาม่าก็เป็น
ทุกอย่างขึ้นหมดยกเว้นค่าแรง
แมน ทุกอย่างขึ้นราคาหมดของยกเว้นค่าแรง เขาบอกขึ้นให้เขาบ่ไล่ออกก็ดีแหละทุกคน
บ่บ่ได้ว่าอยู่ไทยว่าต้องมาอยู่ลาว
เห็นไหมจังว่า ต้องอยู่ไทยหรืออยู่ลาว ซุปผัก
อยู่ไทยเฮา
ใส่หอยจูบทุกคนมาเด้อ
เขาว่าอยู่ลาวอะไรขึ้นทุกอย่างยกเว้นค่าแรงวะ
มันได้จังว่า
ที่เราขึ้นทุกอย่างนะคะยกเว้นค่าแรง แต่ก็เข้าใจอะเนาะว่าประเทศเรามันไม่เหมือนประเทศไทย ประเทศไทยเขาเจริญกว่า
แหม หมูหายแล้วบัดนี้ สำว่าซอยซ้อนซอยสองตอนออกมาแล้วก็มาเสียบทุกคน ก็สะแพสิซื้อบ่ทุกคน คือ เหตุผลที่สิซื้อหมูปิ้งอ่ะ
อือฮึ
เพราะว่าอยากซื้อข้าวเหนียวทุกคน ถ้าบ่ซื้อหมูปิ้งเพิ่นก็บ่ขายข้าวเหนียวให้เนาะ ก็เลยจำเป็นต้องซื้อหมูปิ้งสองไม้
แนมหนามีเรื่องเด้
ข้าวเหนียวก็เหนียวแต่เหนียวว่า กินฮอดบ่เคิงท้องทุกคนเอ้ยยามัน
หัวเป็นดังสาร เขาไม่พอมีอะไรค่ะสวย
กินฮอดบ่เคิงท้องก็ อดเอาเพราะว่า
เพราะว่า
เงินบ่มี
แน่ใจ
มื้อเช้านี่ก็ลืมโทรอันนั้นทุกคนมื้อเช้านี่สะแพก็ลืมถือเงินไปเนาะ พอดีว่า ไปส่งน้องไปโรงเรียนเนาะทุกคนเนาะ
อือฮึ
สะแพก็บ่มีเงินพอบาท ติดกระเป๋า
ก็จะนั่ง
ก็เลยออกจากโรงเรียนน้องแล้วก็ ย่างมาตลาดทุกคนย่างมาบ่ไกลเติบละ
น่าสงสารดีละ
แม่น่าสงสารนี่ทุกคน ก็เด้อสิมาซื้อพวงมาลัยไหว้พระเนาะซื้อพวงมาลัยแล้วก็ อันนั้นหมากพลูเนาะทุกคน สิมาไหว้พระแล้วก็พอดีอันนั้นสะแพก็เลยบอกว่าหนูบ่มีเงินสดพอบาทเลย หนูอันนั้น
น้องคอฟฟี่ได้บอก
บ่มี หนูอันนั้นหนูบ่มีเงินสดอันสักบาทเลย
อืม
ไปถามอันนั้นร้านค้านะว่าหนูโอนได้บ่หนูสิซื้อเอาจัก40
คอฟฟี่
บาทแล้วหนูสิขอแบบว่า <laughs> น่าจะมันคือเป็นกระตึกกระตึก หนูสิขอแบบ หนูสิขอเงินสดกับพี่อันจัก100ได้บ่อิหยังประมาณนี้ทุกคน ประเด็นคือจังซี่เด้อทุกคนเนาะ สะแพน่ะนั่งรถแท็กซี่ไปส่งน้องอยู่โรงเรียนเนาะ แล้วบัดนี้หั่น สะแพบ่มีเงินพอบาทเลย ผู้ดีสะแพก็เลยถามว่านั่นโอนได้บ่อิหยังประมาณนี้เนาะแล้วแท็กซี่เพิ่นก็บอกว่าโอนได้โอเคสะแพก็เลยสบายใจ แต่บัดนี้ตอนที่สะแพสิไปตลาดแล้วเนาะทุกคนเนาะ ไปซื้อของอ่ะ สะแพมาซื้อพวงมาลัยอันดับแรกเนาะก็เลยถามแม่ค้าพวงมาลัยว่าคือหนูบ่มีเงินสดเลยหนูอันนั้นโอนได้บ่แม่ค้าก็บอกว่าโอนพอแม่ค้าบอกว่าโอนได้สะแพก็เลยบอกว่าคันซั่นหนูก็ขอเงินสดแม่ค้าสัก100 บาทได้บ่จ้าเดี๋ยวหนูจะโอนให้หยังประมาณนี้เนาะแม่ค้าเพิ่นก็บอกว่าได้สะแพก็เลยโชคดีเนาะทุกคนในการที่แบบเอาไปซื้อผักกำละ5 บาท10 บาทเนาะทุกคนผักก็กำละ10 บาททุกคนถ้าสมมุติว่าสะแพสิซื้อแค่อย่างเดียวเนาะทุกคน อย่างเช่นต้นสะระแหน่เนาะทุกคนสะแพสิซื้อแค่อย่างเดียว10 บาทสะแพจะบอกว่าหนูขอโอนนะคะมันก็สิเกินไปเนาะทุกคนมันก็สิน่าเกลียดเนาะมันก็เป็นการรบกวนเพิ่นเกินไป สะแพก็เลยซื้อพวงมาลัยก่อนเนื่องจากว่าสะแพก็ตั้งใจสิซื้ออยู่แล้วหยังนะทุกคนเนาะ แล้วก็เลยแบบ ขอเงินนำเพิ่นซะเพิ่นก็ให้เนาะทุกคนก็คือแบบว่า อันสถานการณ์แบบนี้สะแพแบบว่าพ้อมาบ่อยขนาดเนาะทุกคนแบบว่าเพิ่นก็ใจดีให้เนาะผู้บางคนก็แบบว่าจะคิดค่าโอนนู่นนี่นั่นเนาะทุกคนคิดค่าโอนคิดค่ากด คิดค่าเพิ่นไปกดเงินอีหยังประมาณนี้นะทุกคนแต่นี่เพิ่นก็คือบอกว่าบ่เอาอีหยังประมาณนี้ทุกคนก็น้ำใจคนไทยก็ซึ้งแฮงหลายทุกคนอีกขั้นตอนที่สองเนาะทุกคนที่สะแพได้ไปพ้อมื้อนี้หั้นคือ สะแพอยากจะลองกดเงินแบบว่า ผ่านมือถืออิหยังประมาณนี้ทุกคนสะแพก็ครั้งแรกเลยในชีวิตมื้อนี้เนาะทุกคนที่ว่า บ่เฮ็ดบ่เป็นก็อยากลองนะทุกคนเพราะว่าเฮาสิเอาแต่แบบว่า สิซื้อของเพิ่นแล้วจั่งไปขอบอกว่าเออหนูขอเป็นเงินสดได้ไหมคะแล้วหนูจะโอนให้หยังประมาณนี้เฮาก็เกรงใจนะทุกคนแต่ว่าบางเพราะว่าเฮาก็คิดว่าบางร้านก็แบบว่าอาจสิบ่ได้ใจดีเบิดทุกบ่อนหรือว่าเพิ่นจะอาจจะใจดีแต่ว่าเฮาก็ต้องมีความเกรงใจนะทุกคนแต่ว่าหลักๆสะแพก็เลยอยากรู้ว่าเออเบิ่งนะเฮาต้องลองเบิ่งว่าการที่แบบว่ากดเงินผ่านมือถือนี่มันกดแนวใดอิหยังประมาณนี้ทุกคนแบบว่ากรณีแบบเฮาฉุกเฉินแบบเฮาบ่ได้ถือบัตร ATM ไปอิหยังประมาณนี้ทุกคนสะแพก็เลยไปลองนะทุกคนพอสะแพลองแล้วสะแพก็เฮ็ดบ่ได้ทุกคนเฮ็ดบ่เป็น แล้วก็มีอันนั้นคุณพี่กับคุณน้องเนาะทุกคนก็คือแม่ลูกเนาะทุกคนแม่กับลูกเนาะเพิ่นกำลังไปรอที่แบบว่าจะกดเงินเนาะทุกคนสะแพก็เข้าก่อนเข้าคิวก่อนสะแพก็เฮ็ดสักพักหนึงสะแพก็เลยบ่เป็นสะแพก็เลยถอยออกห่างเพิ่นก็เลยแนมเพิ่นก็เลยแบบทำท่าแบบแนมเบิ่งสะแพเนาะสะแพก็เลยว่าสะแพก็เลยแบบเพิ่นก็เลยทำท่าแบบเหมือน ทำท่าทางแบบงงๆอีหยังประมาณนี้ทุกคนว่าอยากถามสะแพว่าเป็นอีหยังประมาณนี้เนาะสะแพก็เลยแบบว่าอ๋อคือหนูกดเงินหนูแบบว่าหนูจะกดเงินจากโทรศัพท์อะไรประมาณนี้ค่ะหนูทำไม่เป็นเพิ่นก็เลยบอกว่าไม่เป็นพี่จะช่วยบอกอิหยังประมาณนี้ทุกคนเพิ่นก็เลยซอยบอกสะแพเนาะทุกคนสะแพก็เลยรู้ว่าเออวิธีกดเงินจากโทรศัพท์มือถือ มันเป็นจังไดอิหยังประมาณนี้เนาะทุกคนสะแพรก็เลยแบบว่าโชคดีขนาดแล้วก็เด้อสะแพรก็เลยแบบว่าได้กดมาเพิ่มอีก100ทุกคนเนาะก็ได้ซื้อของไปมื้อเช้านี่ก็เป็น200เนาะทุกคนสะแพรก็เลยกด
กดแล้วออกในมือถือเลยบอก
แม่นสะแพรก็เลยกดเงินอันผ่านอันนั้นมือถือเนาะทุกคนเป็นครั้งแรกมื้อนี้แล้วก็เป็นความประทับใจตรงที่แบบว่ามีคนไทยที่ใจดีเนาะทุกคนเป็นคุณแม่กับคุณลูกเนาะทุกคนแบบว่าเพิ่นกำลังสิมารอสิแบบ
เอาไปตรงไหน
กดเงินอีหยังนี่แหละเนาะทุกคนก็คือแบบแต่งตัวดีมากนะคะ คือดีมากๆเลยเนาะทุกคนเนาะในตลาดเนาะทุกคนเนาะสะแพรก็เลยแบบว่าก็เลยแบบขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะก็เลยยกมือขอบคุณเพิ่นเนาะเพิ่นก็ได้แบบว่าตอนเพิ่นก็ได้แบบว่ายกมือตอบรับไม่เป็นไรค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะอิหยังประมาณนี้ทุกคนก็เลยแบบว่าเกิดความรู้สึกแบบว่าประทับใจเนาะทุกคนในที่แบบว่ามื้อนี้เนาะทุกคนที่สะแพรได้ไปส่งน้องไปโรงเรียนแล้วก็ได้มาย่างมาจากหน้าโรงเรียนมาฮอดตลาดเนาะทุกคนเนาะ ก็ว่าเพื่อที่จะมาซื้อของเนาะทุกคนเนาะ แต่มันก็มีความมานั้นเสียใจอยู่อย่างหนึ่งทุกคนที่แบบว่าในการไปตลาดเนาะอันนี้เป็นคือขอสุดท้ายเนาะสะเพยจะขอเล่านิดนึงเนาะเรื่องนั้นผ่านไปแล้วเนาะทุกคนเรื่องความเสียใจเรื่องความดีใจทุกคนมีเรื่องความเสียใจอย่างไรเนาะทุกคนคือสะแพร อยากจะซื้อหมูปิ้ง บ่แม่นทุกคนขอโทษเราผิดคือสะแพรอยากจะซื้อข้าวเหนียวเนาะทุกคนคือสะแพรว่าขายข้าวเหนียวไหมคะอิหยังประมาณนี้ทุกคน เพิ่นก็บอกว่าขายเนาะทุกคนเพราะสะแพรบอกว่างั้นเอาข้าวเหนียวประมาณ4ห่อห่อละ10 บาทเนาะทุกคนสะแพรว่าเอา4ห่อ พอสะแพรบอกว่า เอา4ห่อ เพิ่นก็ตอบกลับมาว่า ไม่ขายเพิ่นบ่ได้ตอบกลับมาว่าบ่ขายหรอกทุกคนเพิ่นตอบกลับมาว่า ต้อง ย่านมันบ่พอกับหมูอิหยังประมาณนี้เนาะสะแพรก็เลยแบบว่าอ๋อคันซั่นก็ สะแพรก็บ่อยากเอาหมูทุกคนเนาะเพราะว่าหมูอะมันก็ไม้ละ15 บาทเนาะทุกคนมันก็แบบนิดเดียวสะแพรก็เลยบ่ค่อยอยากกินหลักๆก็คือแบบก็บ่ค่อยมักกินหมูอิหยังประมาณนี้เนาะสะแพรก็เลยแบบว่า งั้นไม่เป็นไรค่ะมันบ่เอาอิหยังประมาณนี้มันก็เลยเกิดความแบบอันนี้เนาะอันนี้ก็คือหมูไม้ละ5 บาทสะแพรก็เลยซื้อ <laughs> พอซื้อมาได้อยู่คนเนื่องจากว่าที่เฮาบ่เอาอะทุกคนเพราะบางครั้งอะเพิ่นขายเป็นชุดแม่นบ่ล่ะเนาะเฮาก็เลยแบบว่าเฮาก็แบบว่าเพราะว่าตอนที่สะแพรจะซื้อสะแพรถามแล้วว่าขายข้าวเหนียวอยู่บ่อิหยังประมาณนี้เนาะขายแค่ข้าวเหนียวไหมคะเพิ่นก็บอกว่าขายเพราะสะแพรบอกว่าเอาเพราะสะแพรว่าเอาเพิ่นกลับคำอะนะทุกคนสะแพรก็เลยเกิดความรู้สึกแบบว่า เสียใจอิหยังประมาณนี้แบบคือแบบเอ้าก็เด้อคุณบอกเองว่าคุณจะขายอิหยังประมาณนี้เนาะเพราะว่าสะแพรต้องถามก่อนนะทุกคนว่าขายแค่ข้าวเหนียวไหมคะอิหยังประมาณนี้เนาะทุกคนเพราะว่าร้านหมูปิ้งอะบ่แม่นสะแพรจะบ่เคยฮู้นะทุกคนสะแพรฮู้อยู่ว่าส่วนหลายเพิ่นจะขายแบบว่าเป็นสูตรเนาะข้าวเหนียวกับหมูปิ้งอิหยังประมาณนี้ทุกคนก่อนสะแพรจะซื้อสะแพรก็ถามแล้วว่าขายข้าวเหนียวไหมคะแค่ข้าวเหนียวนะคะเพิ่นก็บอกว่าได้เพิ่นว่าเนาะพอสะแพรบอกว่าเอา4ห่อเพิ่นปฏิเสธว่า ย่านบ่พอ ก็ว่า อันนั้นสะแพรก็เลยว่างั้นไม่เป็นไรค่ะไม่เอาค่ะต้องเอากับเพื่อนแบบเพื่อนตอบว่าต้องหมูด้วยนะคะต้องหมูด้วยนะครับอย่างประมาณนี้สะแพรก็เลยแบบเอางั้นไม่เป็นไรค่ะไม่เอาค่ะมันก็เลยเกิดความรู้สึกนาทีเนาะทุกคนแต่ว่าในนาทีนี่หันมันก็บ่ได้ทุกร้านเนาะทุกคนเนาะที่ว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เนาะทุกคนมันก็แล้วแต่บุคคลบางครั้งเพิ่นอาจจะแบบว่า อาจจะแบบว่าแบบฝากขายหรือว่าขายแบบคู่ๆกันเนาะทุกคน สาวแพรก็คือแบบว่าแค่มาเล่าให้ฟังซื่อๆเนาะทุกคน เล่าคร่าวๆซื่อ แต่ว่าสาวแพรก็บ่ได้รู้สึกอิหยังดอก ก็แค่แบบว่าเล่าในความรู้สึกแบบตอนที่ว่าสาวแพรถามเพิ่นไปนั่นน่ะเนาะทุกคน แต่สาวแพรก็เข้าใจในการค้าขายเนาะทุกคน เพราะว่าบางครั้งก็เพิ่นก็ขายบ่ได้ หรือว่าเพิ่นก็แบบอยากขายเป็นชุดเนาะทุกคน เพื่อมันจะได้แบบว่าขายเบิดนำกันเทื่อเดียวเนาะทุกคน ทั้งนี้ทั้งนั้นสาวแพรก็แค่แบบเล่าให้ฟังซื่อๆทุกคน ก็บ่ได้ว่าอิหยัง ก็บ่ได้คิดรู้สึกว่าบ่เหมาะสมหรือว่าอิหยังทุกคนนะคะ ก็ประมาณนี้แหละทุกคน ในการแบบว่ากินข้าวมื้อนี้เนาะทุกคน ก็มีเรื่องมาเล่าให้ FC ฟังเนาะทุกคน จั่งใดก็ขอจบคลิปเนาะทุกคน ก่อนจะจบคลิปก็ขอฝาก FC นำเด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้น้องแพรนำเด้อ ที่สำคัญอย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้น้องแพรนำแหน่เด้อทุกคน น้องแพรจะได้ <laughs> เงินนำคนอื่นเขา จะได้แบบว่าได้ฮับพิน หรือว่าจะได้ ไปแล้วนะคะ สวัสดี สบายดี